นี่
สวัสดีค่ะจาก
ถูกกว่าด้วยประกัน มันก็เหมือน ไม่เคยใช้ไอโฟนอะไรอย่างเงี้ยลูก ซึ่งมันไม่ได้ มัน
ขยับ
ได้ได้ได้ มันอาจจะไม่นิ่ง อยู่นี่แต่นี่ไป วอลดิสนีย์
ค่ะสวัสดีค่ะจาก จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
ไม่
ทำเรื่องเอ่อพลังงาน จากเมื่อวานนะคะที่ได้รับคอมเมนต์ไปที่บอกว่าให้กระชับเรื่องให้เอ่อกระชับมากกว่าเดิมอะค่ะก็เลยลดหลั่นออกมาเป็นสามประเด็นหลักที่คือเราเนี่ยจะเน้นเรื่องสิทธิ์แต่ว่าเราแยกออกเป็นสามประเด็นหลักอะค่ะ ในการที่จะอธิบายเรื่องของสิทธิ์ ก็จะมีเรื่องของสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของ แล้วก็ ความเป็นสิทธิ์ของที่เราจะได้รับการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรม แล้วก็สิทธิ์ในการที่จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันกับทุกคนนะคะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือ เราต้องการที่จะเปิดเผยข้อมูล เพื่อให้คนในสังคมเนี่ยได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูล ที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไง และ เพื่อให้ ข้อมูลของเราเนี่ยไปกระตุ้นกับ คนที่รับข้อมูลค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า ต้องลุกขึ้นมาแบบทำอะไรสักอย่างแล้วแล้วให้เขาแบบมาค้นคว้าในต่อยอดในการที่จะแบบ ผลักดันปฏิรูปสังคมให้แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ต่อไปเป็นเรื่องความเป็นเจ้าของนะคะ ก็เราจะพูดถึงสิทธิ์ ในทรัพยากรของประชาชนนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าของแผ่นดิน ก็สองประเด็นหลักๆที่เราจะพูดก็คือ สิทธิ์ในการรับรู้สิทธิ์ในการรับรู้นี่ก็คือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้การบริหารจัดการทรัพยากรของรัฐอะค่ะแล้วก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ต่อมาก็คือสิทธิ์ในการรับประโยชน์ก็คือประชาชนต้องได้รับประโยชน์สูงสุดจาก การบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ ซึ่งถือเป็นสมบัติของชาติ
ก็อันนี้จะเป็น เรื่องสิทธิ์ในแบบความเป็นธรรมในการจัดการทรัพยากร ก็จะยกตัวอย่างการจัดสรรอย่างเป็นธรรม ซึ่งก็คือเรามีสองตัวอย่าง คือประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบสัมปทานในการจัดสรรทรัพยากร ซึ่งระบบสัมปทานเนี่ยกรรมสิทธิ์จะเป็นของเอกชนที่ได้สัมปทาน ซึ่งผลประโยชน์จะตกไปอยู่ที่เอกชนทั้งหมด ส่วนประเทศเพื่อนบ้านนี้เรายกตัวอย่างจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งเขาใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ ซึ่งรัฐเป็นคนดูแล ผลประโยชน์จะตกเป็นของรัฐและประชาชน ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าแล้วระบบใดที่แบบเป็นผลประโยชน์แก่ประชาชนได้มากกว่า จะเป็นระบบสัมปทานหรือว่าระบบแบ่งปันผลผลิต ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่าง ของระบบสัมปทาน ซึ่งเราจะเห็น ซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยในวงกลมสีแดงก็คือ เพราะว่าเอกชนจะเป็นคนจัดสรรว่าแบบเราจะต้องใช้พลังงานไปตรงไหนบ้าง ซึ่งเขาเห็นความสำคัญของปิโตรเคมีเป็นหลัก ทำให้ ส่วนที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยมีพลังงานในการใช้ไม่พอ ซึ่งทำให้ประชาชนจะต้อง ใช้พลังงานจากการนำเข้า ทำให้ ราคานั้นแพงกว่าตลาด ราคาแพงที่สุดเท่าที่เอกชนสามารถทำตามกฎหมายได้ ซึ่งเท่ากับราคาตลาดโลก ซึ่งเกิดคำถามอีกว่า แล้วทำไมในฐานะที่เราเป็นเจ้าของทรัพยากร ทำไมประชาชนถึงต้องเสียเงินแพงเพื่อซื้อแบบทรัพยากรมาใช้ อันนี้เป็นโครงสร้างระบบแบ่งปันผลผลิต ซึ่งยกตัวอย่างมาจากประเทศมาเลเซีย ก็คือ รัฐบาลจะให้เอกชนเป็นผู้ขุดเจาะพลังงาน โดยที่รัฐบาลยังดูแลอยู่ ซึ่งเขาตกลงกันว่าจะแบ่งกำไรตามสัดส่วนที่ได้กำหนดไว้ เมื่อรัฐบาลได้กำไรแล้วก็จะนำกำไรส่วนนั้นมาอุดหนุนราคาพลังงานภายในประเทศ ซึ่งประชาชนสามารถได้ซื้อพลังงานในราคาที่ถูกกว่าตลาดโลก
ก็ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ อันนี้จะเป็นการสรุปเอ่อเรื่องที่พูดมาค่ะ ก็คือ จากโครงสร้างที่ยกมาเมื่อกี้ค่ะ ก็จะสรุปได้ว่า ระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ย เอ่อ จะคืนกำไรให้กับประชาชนได้มากกว่าระบบสัมปทานนะคะ เพราะว่า ระบบสัมปทานเนี่ย จะ คือจะให้ผลประโยชน์กับเอกชนซะมากกว่า ประ ประชาชนค่ะ ก็ ก็สรุปได้ว่าก็คือเราอ่ะอยากให้คนอ่ะได้รับรู้สิทธิ์ของตัวเองอะค่ะ ก็อยากให้คนแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อรักษาสิทธิ์ แล้วก็สื่อที่เราจะทำนะคะ เราก็จะทำเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อะค่ะ ก็อย่างเช่นโปสเตอร์หรือแผ่นพับแจกให้คนได้รับทราบถึงข้อมูล โครงสร้างใน การบริหารของไทยอะค่ะ ของประเทศ แล้วก็ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านให้เห็นข้อเปรียบเทียบกันนะคะ ก็ข้อมูลในแผ่นพับก็จะเป็นสามเรื่องหลักๆที่กล่าวมาค่ะ จบแล้วค่ะ
อาจารย์ว่าไม่จริงที่คุณพูดมาทั้งหมดนั้นน่ะ เพราะว่า แล้วอาจารย์กล่าวหาคุณด้วยว่าคุณน่ะ bias คุณน่ะชอบระบบแบบมาเลแล้วคุณน่ะเกลียดระบบสัมปทานแล้วคุณก็จะถ่ายทอดความเชื่อความคิดและอคติเนี้ยสู่สังคม อันนี้อาจารย์ โต้แย้งคุณเพราะว่าเหตุผลก็คืออาจารย์ก็ยกเหตุผลของอาจารย์บ้างนะเหตุผลก็คือว่าเราระบบสัมปทานนั้นโคตรดีเลยการจัดการภาครัฐง่ายและที่เราไปเน้นปิโตรเคมีเพราะว่าประเทศเราอ่ะต้องพัฒนาอุตสาหกรรมในหลายๆด้านการที่เราเอาน้ำมันอย่างเดียวน้ำมันมันไม่ใช่ก๊าซธรรมชาติมันไม่ได้ให้แค่ตัวตัวก๊าซที่เราใช้หุงต้มอย่างเดียวแต่นำไปสู่ไอ้ by-product ต่างๆเรื่องของปิโตรเคมีนำไปสู่การผลิตเม็ดพลาสติกนำไปสู่อะไรซึ่งไปป้อนสู่นิคมอุตสาหกรรมทำให้ต้นทุนการผลิตคุณมีกะละมังใช้ในราคาถูกกว่าประเทศมาเลเซียรู้ไหม ถึงแม้ว่าเราจะใช้ก๊าซแพงกว่าเรามีเม็ดพลาสติกไปต่อเข้าโรงงานอุตสาหกรรมได้ตั้งเยอะทำให้ต้นทุนการผลิตภาคอุตสาหกรรมเราได้ต้นทุนถูกกว่าแล้วทำให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยสร้าง จี ดี พี ให้ประเทศได้สูงมากกว่ามาเลเซียมาเลเซียเนี่ย จี ดี พี อุตสาหกรรมสู้เราไม่ได้เลยแล้วทำให้เกิดการจ้างงานและพัฒนาประเทศเยอะแยะมากมายระบบสัมปทานและที่เน้นไปที่ปิโตรเคมีดีที่สุดแล้ว คุณเข้าใจอาจารย์ไหม อาจารย์กำลังจะบอกว่า คือคือ คือมันเป็นชุดความเชื่อ แล้วเราจะจัดการกับชุดความเชื่อนี้ยังไงอย่าเพิ่งเร่งรีบที่จะถ่ายทอดออกไป เพราะว่าถ้ามันมันจะเป็นมันจะเป็นการถ่ายทอดอีกชุดความเชื่อหนึ่งออกไปปุ๊บมันก็จะไปสร้างความตีกันสร้างความเป้าหมายของเราเราจะปฏิรูปสังคมปฏิรูปด้วยการสื่อสารด้วยการนี่คือเป้าหมายของโครงการใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตรงนี้นิดนึงว่าไอ้ไอ้ไบแอสหรือความความความ ความที่เราดูข้อมูลมุมเดียวอย่างเงี้ย หรือหรือโจทย์การการคอนซูมข้อมูลไม่รอบด้าน ซึ่งมันเป็นโจทย์ยากนี่อาจารย์เข้าใจไงพอเมื่อกี้อาจารย์พูดอีกด้านหนึ่งเหมือนว่า เออคุณก็จะแบบโอ้โหไม่เคยอะไรก็แล้วแต่แต่อาจารย์เคยสมัยก่อนเคยทำข่าวเรื่องพวกนี้มาก็จะเข้าใจว่าอ๋อที่เขาวางระบบไว้อย่างนี้เพราะว่าเขาต้องการพวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ชุดความเชื่อแบบนี้เราในฐานะนักสื่อสารปุ๊บเนี่ยบางทีนะครับ ถ้าคุณศึกษาข้อมูลอีกด้านหนึ่งปุ๊บ พยายามมองหาข้อดีของระบบสัมปทานแล้วก็วางสองอันนี้สู่สังคมไป มันอาจจะมันอาจจะดีกว่าการนำเสนอไอ้น้ำหนักอันเดียวนะครับอันนี้อันนี้ต้องต้องระวัง
มีท่านอื่นไหมครับ แต่เมื่อกี้เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
อ่าฮะว่ารับไม่ไหวเนาะ ใช่ไหมรับไม่ไหวเนาะเวลามีคนมาถามอย่างเงี้ย สมมติทำออกไปแล้วเอาใครทำอ่ะ แล้วก็มีคนเขียนในคอมเมนต์ YouTube แบบเนี้ย
ใช่ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเสริมอาจารย์ว่าเป็นประเด็นเหล่านี้ค่ะว่าเราต้องระวังนิดนึงว่าอะไรบางอย่างออกไปที่มันยังไม่ชัดเจนมันยังเป็นข้อถกเถียง แล้วก็ยังยืนยันไม่ได้เนี่ย ผลกระทบมันจะเด้งกลับมาที่ตัวเราเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกประเด็นนำเสนอเนี่ยรู้ว่าเด็กๆสนใจเรื่องพลังงานแล้วตอนนี้ไอ้ข้อมูลเรื่องระบบสัมปทานกับการแบ่งปันอะไรทั้งหลายเนี่ยมันท่วมท้นอยู่บน Facebook อยู่บนโลกออนไลน์เพราะฉะนั้น กลั่นกรองข้อมูลดีๆนิดนึงก่อนจะดีไซน์เนื้อหา อาจจะเลือกประเด็นอื่นที่มันใกล้ตัวมากกว่านี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เออเมื่อกี้อาจารย์แค่ล้อเล่นนะ
ค่ะขอ ก็คือคิดว่าเท่าที่ตามเรื่องพลังงานมาที่นักศึกษาทำเรื่องไอ้อะไรสัมปทานกับแบ่งปันนั่นนะข้อมูลมันยังไม่ถูกอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็ควรจะแค่ตั้งคำถามว่าไอ้พลังงานไทยผลประโยชน์มันควรจะตกที่ใครน่าจะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้พลังงาน ข้อมูลพลังงานตอนนี้สามกลุ่มเนี่ยไม่ว่าคุณรสนาคุณปิยสวัสดิ์ที่ได้ตั้งเป็นประธานกับปตทเนี่ยข้อมูลมันขัดแย้งกันหมดเลยเพราะงั้นมันก็ควรจะอยู่ที่โจทย์แค่ว่าพลังงานคือคือทั้งสองระบบเนี่ยมันก็ยัดใต้โต๊ะได้หมดทั้งทั้งสองระบบรัฐบาลก็จัดการใช่ไหมไม่ว่าจะสัมปทานหรือแบ่งปันเนี่ยตอนนี้ปัญหาก็คือว่ามัน ไทยเนี่ยได้ภาษีกับได้ไอ้ไอ้ไอ้รายได้จากพลังงานของไทยเนี่ยมันน้อย มันน้อยเกินไปมันมันไปได้กับเอกชนมากหรืออะไรนี่คือนี่เป็นโจทย์ของสังคมเพราะงั้นแค่น่าจะตั้งคำถามแค่ว่าพลังงานที่มันเป็นทรัพยากรของคนไทยทุกคนประโยชน์มันควรจะตกที่คนไทยสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าเพราะว่าเห็นใจอยู่นะคะว่ามันยากเพราะวันนี้ในโจทย์ยากยิ่งกว่าอยู่วันนี้ตั้งปิยสวัสดิ์เป็นประธานนั้นยิ่งหนักก็อีกนะคะเนี่ย แค่ถาม เหมือนเหมือนจุดประกายนะอาจารย์เสนอว่าเหมือนจุดประกายให้คนไทยหันมามองว่าตอนนี้พลังงานนะมันเพราะว่าเวลามันสัมปทานคือพลังงานและทรัพยากรทั้งหมดตอนนี้เวลาสัมปทานเนี่ยมันมีเบี้ยใต้โต๊ะนะเหมือนว่าเหมืองทองเหมืองแร่ทั้งหลายตอนนี้ที่ทหารออกมาจับอย่างนี้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี มันเหมือนว่าเหมืองทองเนี่ยได้ปีหนึ่ง สัมปทานของไทยเนี่ยได้ปีประมาณห้าร้อยล้านเนี่ยค่าเสียหายมันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยไอ้น้ำมันในทะเลก็เหมือนกันเราไม่รู้ว่ามันยัดใต้โต๊ะกันเท่าไหร่มันตั้งคำถามที่ว่าคนไทยควรจะหันมาสนใจ ไอ้พลังงานของตัวเองว่าเป็นประโยชน์กับคนไทยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ผมพยายามว่าจริงๆแล้วสองวันเนี่ยเราเราพยายามที่ดูตัวอย่างหลายๆอย่างคือวิธีจัดวางตัวเองลงไปในในข้อมูลจากของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเราพบหลายอย่างมากตั้งแต่ว่าเพื่อนจัดวางตัวเองลงไปแบบแบบ กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูสงสัย แล้วก็แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติของเราใช่ไหมครับคือมันจะเห็นเราจะเห็นเลยจนกระทั่งถึงจุดของกลุ่มเราเนี่ยคือจุดสูงสุดเลย เรียกว่าจะรับผิดชอบข้อมูลนะใช่ไหมฮะคือจะเห็นตั้งแต่ว่าไอ้นั่นก็อย่างกลุ่ม เอ แบค เนี่ยถ้ามองเนี่ยจะไม่จะไม่ได้รับผิดชอบข้อมูลมากนะแต่พยายามจะ express ว่า เขาสงสัยเนี่ยแล้วเขาพยายามจะแสดงออกถึงความสงสัยเขาพยายามจะหาข้อมูลซึ่งไม่รู้เขาจะหาได้หรือเปล่า เพราะนั้นอย่ามายึดกับข้อมูลเขาแต่ว่ามาช่วยกันสงสัยดีกว่า ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้จะให้เห็นว่า เลเวลของการเข้าไปวางตัวเองอยู่บนข้อมูลเนี่ยของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายมากและกลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับกลุ่มที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้คือว่า ฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยจงจงเชื่อฉันนี่คือน้ำหนักที่ที่ที่มันต่างกัน ซึ่งไม่ได้บอกว่าไหนดีไม่ดีแต่ว่ามันจะเห็น ผมว่าคือท่าทีแล้วก็การวางตัวเองลงไปบน บนเรื่องที่เรากำลังจะพูดนะครับก็นอกเหนือจากเรื่องข้อมูลเรื่องประเด็นมันก็ยังมีเรื่องท่าทีเรื่องการวางตัวเองลงไปในฐานะ คนพูดนะครับอย่างเช่นว่าถ้าผมไปฟังมาเรื่องหนึ่งผมจะออกตัวผมก็จะบอกว่าเอ้ยไม่รู้จริงว่านะนี่ไม่รู้อ่ะนะไปฟังเขามามันลอยๆอ่ะแต่ว่าอยากเล่า ผมก็คุณก็จะผมก็จะรอดตัวไปใช่ไหมอืมมันก็จะมันก็เราลองนึกดูแบบนี้ก็ได้นะครับว่าท่าทีของเราเราอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนได้บ้างแล้วเราอันไหนที่มันเหมาะสมกับเรานะครับเรื่องเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่เราสนใจ
กระตุ้นต่อยอด ผมว่าน้องทำได้สอง นะครับตระหนักได้ กระตุ้นน่ะได้อย่างมาก <laughs> นะฮะแต่ว่าต่อยอดอะต่อยอดไปทางไหนมันอีกเรื่องหนึ่ง นะครับว่ากระแสสังคมจะรับมาต่อยอดไปทางไหนนะฮะทีนี้บังเอิญว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของระบบประเทศเนาะ ซึ่งซึ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นการทำข้อมูลที่ที่เสิร์ชหาตามอินเทอร์เน็ตอะมันจะไม่พอ มันมันเป็นวิจัยใหญ่ๆอยู่เรื่องหนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมุติว่าทางความเป็นไปได้ก็ลองลองใช้ ตัวเองคิดนะเนาะ ว่าถ้าเป็นเราเราจะทำเรื่องนี้ยังไง นะฮะแล้วแล้วเป็นประเด็นใหญ่ที่ ที่ได้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่แล้วสนใจ นะฮะ จริงก็คิดยากอยู่ <laughs> นะบอกตรงๆว่าคิดยากอยู่แต่ถ้าจะทำเนี่ยถ้าทำว่าฉันจะได้อะไรกับจากพลังงานประเทศนี้ได้บ้าง พอพอจะดึงอะไรมาเป็นสิทธิของตัวเองได้บ้าง ในในทรัพยากรในฐานะที่มันเป็นของประเทศนี้ ในมุมมองของเรานะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศนี้เท่านั้นเองนะฮะ
อันนี้ขอรีบ
ซึ่งต่อยอดคล้ายๆกันคือว่า และอาจารย์เปรียบเทียบกับกลุ่มของผักที่ผักออร์แกนิกที่เขาเดินสายไปดู คือคือ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเป็นข้อมูลระดับ macro แต่ถ้าเกิดเรา down to earth นะ ไปที่จะนะนะ ที่ท่อก๊าซมันขึ้นนะ คนที่จะนะที่เขาเลี้ยงนกเขาอยู่เนี่ยเขาได้อะไรบ้างไหม แค่นี้ feeling เราจะกลับมา feeling ที่เราคิดถึงพลังงานของชาติเนี่ย มันจะมันจะเข้ามาอยู่ในตัวเรา เราจะรู้สึกเรามีมีเรื่องที่อยากจะเล่าแล้ว ในเรื่องที่เกี่ยวกับพลังงาน อันเนี้ยจะช่วยได้วิธีการแบบเนี้ยคือคือข้อมูลของคุณเนี่ยอาจารย์ไม่ได้คือมันเถียงกันไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณคุณพูดถึงท่อท่อก๊าซไทยมาเลที่มันขึ้นฝั่งที่จะนะ แล้วคุณแสดงความรู้สึกตรงนั้นกับมันเหมือนกับเป็น feature เป็นเป็นเป็นสารคดีที่ที่ fact บวกด้วย emotion เนี่ย อาจารย์เถียงคุณไม่ได้ ไม่มีใครเถียงคุณได้เลย เพราะฉะนั้นมันต้องไปเอาจากตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็มาถ่ายทอดด้วยวิธีการอินโฟกราฟิกหรืออะไรก็ตามแต่วิธีการเล่าเรื่องของคุณ อันนี้จะเป็น solution ที่ที่ดีมากๆ แล้วคุณก็สามารถที่จะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวได้ โดยที่ไม่มีใครมาเถียงคุณได้ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการอันหนึ่ง